ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสุขเมื่อเที่ยว ก่อนอื่นเลยผมต้องขอโทษผู้ติดตามทุกๆคนนะครับที่ไม่ได้อัพคลิปใหม่เลยในช่วงตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา หลังจากคลิปล่าสุดคือคลิปที่เดินทางกลับจากผาฮี สาเหตุที่ไม่ค่อยได้อัพคลิปใหม่ๆเลยหลักๆคือผมได้เปลี่ยนระบบโช้คของรถใหม่หลังจากทริปนั้นนะครับ เพราะว่าผมสังเกตว่าช่วงล่างเดิมๆของเจ้า Honda X-ADV เนี่ยเวลาตกหลุมมันจะมีอาการเด้งของรถที่มากเกินไป จริงๆแล้วก่อนหน้าคลิปนี้ผมก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ในส่วนของการขี่รถออกมาเซ็ตช่วงล่างให้เหมาะสมกับสไตล์การขับขี่และก็น้ำหนักของผม ซึ่งมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ เลยทำให้เป็นปัญหาที่ผมไม่ค่อยสบายใจและคาใจผมอยู่ บวกกับพอเซ็ตช่วงล่างลงตัวแล้ว ยางที่ติดรถมาจากโรงงานก็ดันมาหมดอีก เลยไม่ได้ตัดคลิปลง จนมาในคลิปนี้ผมก็เลยถือโอกาสออกไปเที่ยวกับสายซ้อนหลังจากที่เปลี่ยนยางมาใหม่และถือโอกาสเซ็ตช่วงล่างกับสายซ้อนไปในทริปนี้เลย เพื่อที่จะได้รู้ว่าเวลาขี่คนเดียวแบบไม่มีสายซ้อนและก็สัมภาระกับมีสายซ้อนและมีสัมภาระเพิ่มเข้าไปด้วยเนี่ย ต้องเพิ่มหรือลดความแข็งอ่อนของโช้คไปอีกเท่าไหร่ ทริปนี้พวกเราเดินทางไปที่บ้านไฮตาก หมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย เป็นทริป สองวัน หนึ่งคืน โดยเดินทางจากจังหวัดพิษณุโลกบนถนนหมายเลข สิบสอง และเลี้ยวซ้ายที่แยกบ้านแยง ผ่านอำเภอนครไทยเข้าสู่อำเภอด่านซ้าย แวะไหว้พระที่วัดเนรมิตวิปัสสนาและก็วัดพระธาตุศรีสองรัก ก่อนที่จะพักที่ Coffee de Haitak ที่พักของเราในคืนนี้
เดี๋ยวเราจะไปตัดที่อำเภอนครไทยเนาะเพราะว่าถ้าเลี้ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะไปเอ่อภูหินได้ใช่ ซึ่งเดี๋ยวเราตรงไปเข้าที่ตัวอำเภอนครไทยนะ อาจจะช้าลงหน่อย
เมื่อมาถึงอำเภอนครไทยเราก็จะเห็นอนุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ตั้งอยู่ เนื่องจากในอดีตอำเภอนครไทยมีชื่อว่าเมืองบางยาง ซึ่งมีพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นเจ้าเมืองในสมัยนั้นนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอนครไทยในเวลาต่อมา โดยอำเภอนครไทยจะมีจุดติดต่อกับหลายอำเภอ หลักๆเลยก็คืออำเภอวังทองกับอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็อำเภอด่านซ้ายของจังหวัดเลย รวมไปถึงอำเภอเขาค้อของจังหวัดเพชรบูรณ์ สถานที่ท่องเที่ยวหลักๆของอำเภอนครไทยก็คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ที่เป็นจุดเชื่อมต่อไปยังภูทับเบิกของจังหวัดเพชรบูรณ์ และมีจุดชมดอกพญาเสือโคร่งที่บ้านร่องกล้านั่นเอง
นี่เราก็ออกจากอำเภอนครไทยแล้ว เดี๋ยวมุ่งหน้าไปที่อำเภอด่านซ้ายเนาะ ซึ่งอำเภอด่านซ้ายเนี่ย เดี๋ยว เอ่อ วันที่ เจ็ดแปด กรกฎาคมมั้ง ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีเทศกาลงานผีตาโขนนะครับ งานประจำอำเภอ ของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเนาะ
ถนนจากอำเภอนครไทยไปยังอำเภอด่านซ้ายเส้นนี้ช่วงที่มีการจัดงานผีตาโขน รถก็จะเยอะกว่านี้มากๆ หากใครที่มีแผนที่จะเดินทางไปเที่ยวงานผีตาโขนปีนี้ก็ขอให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันนะครับ สำหรับพวกเราปีนี้คงจะไม่ได้ไปเที่ยวงานเนื่องจากไปกันมาเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็เลยไปนอนที่อำเภอเชียงคาน ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะทำคลิปไปเที่ยวเชียงคานอีกทีนะครับ
ที่นี่ก็คืออำเภอ ด่านซ้ายนะ โอ้ภูเขาสวยจัง โอเคเดี๋ยว มาถึงอำเภอด่านซ้ายแล้วที่อำเภอด่านซ้ายจะมีวัดอยู่สองแห่งที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเป็นวัดที่คู่บ้านคู่เมืองของด่านซ้ายก็จะเป็นวัดพระธาตุศรีสองรักเนาะแล้วก็ จะมีอีกวัดหนึ่งก็คือวัด เนรมิตวิปัสสนานะครับซึ่งเดี๋ยวเรา จะแวะกัน โอเค อ๋อ เนี่ยเหรอ เขาก็จะมี ทางที่ไป อุโบสถใช่ไหม ทางไปโบสถ์เหรอ ต้องไปทางนี้ใช่หรือเปล่า <laughs> โอ้ ทางขึ้นก็โอเคอยู่นะ ธรรมชาติดีอยู่นะเนี่ย อ่า โอเค นี่ไป อุโบสถวัด เนรมิตวิปัสสนาเนาะ ซึ่งเป็นโค้งหักศอก อ่า ใช่ แต่ก็ไม่ได้ชันมากนะ โอเค ขึ้นมาถึงแล้ว วัดเนรมิตวิปัสสนา โอ้ สวยนะเนี่ย เดี๋ยวขอจอดรถ ฮึบฮึบฮึบ จอดตรง น่าจะจอดได้มั้ง เพราะว่าไม่ค่อยมีคน ขออนุญาตนะครับ
อย่างแรกที่มาถึงและรู้สึกได้เลยคือวัดเนรมิตวิปัสสนานั้นมีความสงบมาก รวมไปถึงอากาศที่เย็น โดยวัดนี้ในอดีตมีชื่อว่าวัดหัวนายูง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยพระครูภาวนาวิสุทธิยาน โดยพระครูภาวนาวิสุทธิยานได้เลือกเอาพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่ถูกชาวบ้านบุกรุกสร้างไร่จนเป็นพื้นที่โล่งเตียนนั้นมาปรับพื้นที่สร้างวัดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยใช้เวลาก่อสร้าง สิบสี่ ปีเสร็จ และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดเนรมิตวิปัสสนา โดยอุโบสถและเจดีย์ของวัดนั้นถูกก่อสร้างด้วยศิลาแลงทั้งหลัง
นี่นะ ใครจะมาก็ ชื่อว่าวัดเนรมิตวิปัสสนานะครับ เป็นวัดที่สวยอีกวัดหนึ่ง
แล้วก็เย็น
ใช่ ข้างบนเย็นมาก
เย็นมาก
อ่า
คนไม่พลุกพล่านแบบ อืมเข้าใจ
ความสงบ เออ <laughs> มีความสงบสูง ไป เดี๋ยวเราไปหา
ใช่แต่ว่า
เออ ตรงไหนนะ โอเค เดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายไปภูเรือเนาะ โอเค ด้านซ้ายก็จะเป็นเนี่ย เลี้ยวซ้ายไปเราก็จะเข้าสู่อำเภอด่านซ้ายเนาะ ซึ่งจะตรงไปที่ อำเภอภูเรือนะ แล้วก็ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็น นี่ก็คือวัดพระธาตุศรีสองรักนะครับ ใช่ใช่ เราจะแวะไหม แวะก็ได้นะ น่าจะเข้าได้อยู่ ไม่แน่ใจ เหมือนกัน เออ นี่ก็จะเป็น วัดพระธาตุศรีสองรักนะ ใช่ อยู่ใกล้กันมากๆ ไม่ได้ไกลกันมากเลย บริเวณนี้ก็ จะเป็นที่จอดรถใช่ไหม แล้วก็เดินเข้าไปตรงนู้นเราจะ ลอง เดี๋ยวลองขี่เข้าไปดู
ห้ามกางร่มห้ามสวมใส่สีแดง ห้าม นำอาหารหรือขนมขึ้นไปรับประทานห้ามใส่รองเท้าขึ้นไปบนพระธาตุ
อ่า ก็คือเราต้องถอดรองเท้าตรงนี้เนาะ
ถูกถอดนี้
เราไม่มีสีแดงใช่ไหม
ไม่มีมีแต่สีดำ
โอเค
เดี๋ยวนะขึ้นสูงเลยวะเนี่ย
เดี๋ยวอ๋อ
ถ่าย
ข้อห้าม ห้าม
เพราะอะไร เพราะอะไรต้องห้ามมีสีแดง
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ เพราะสีแดงหมายถึง สีเลือดสื่อ ถึงการรบ การยื้อแย่งชิงดี นี่ไง เขามีป้ายบอกอยู่
เพราะก็น่าจะมีคนสงสัยเหมือนกัน
ว่าทำไม ใช่
อืม
ห้ามผู้หญิงขึ้นไปตรงหน้าพระประธานในอุโบสถ และในกำแพงแก้วรอบองค์พระนิ่ง
พระเจดีย์
อ้าว เออ เพราะผู้หญิงร่างกายไม่บริสุทธิ์ในแต่ละเดือน
อ๋อ
ห้ามสวมหมวก <laughs>
ห้ามกางร่ม
ใส่เสื้อผ้ากางเกงขาสั้น โอเค อันนี้ได้ อ่า ขึ้นไป
ห้ามใส่รองเท้าขึ้นไปข้างบน
อ๋อ โอเค ห้า โอเค เดี๋ยวเราลองขึ้นไป
ข้อมูลของททท.บอกไว้ว่าพระธาตุศรีสองรักคือเจดีย์ที่สร้างขึ้นมาโดยมีเจตนาอุทิศให้พระพุทธศาสนา โดยไม่กำหนดว่าจะต้องเก็บรักษาสิ่งใด นอกจากนี้ยังถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสักขีพยานในการช่วยเหลือกันระหว่างพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา และพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งอาณาจักรล้านช้าง เนื่องจากยุคนั้นพม่าเรืองอำนาจและมีการรุกรานดินแดนต่างๆ เพื่อขยายอำนาจ กษัตริย์ทั้งสองพระองค์จึงเห็นว่าควรจับมือกันเพื่อความมั่นคง จึงได้กระทำสัตยาธิษฐานว่าจะไม่ล่วงล้ำดินแดนของกันและกัน
ตอนนี้ความหมายของสองล้าน ค่ะเอ่อ
อ่าเดี๋ยวเราไปมุ่งหน้าไปหาของกิน อ่าตอนเที่ยงของอำเภอด่านซ้ายนะ ซึ่งเนี่ยถนนเส้นตรงเนี้ยเขาก็จะจัดผีตาโขนกันยาวเลยทั้งเส้น ไปเดี๋ยวเรา ไปหาอะไรกินดีกว่า ฮักนะสบายดี ชิปเดี๋ยวจอดตรงไหนดีฝั่ง เออ ตรงนี้เนาะ ฮึบฮึบ อ่ะหนูลงก่อน
มื้อเที่ยงของเราในวันนี้ก็แวะร้านที่มีชื่อว่าฮักนะสบายดี ซึ่งสายซ้อนของเราก็ไม่พลาดที่จะสั่งตำน้องแดงที่เป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะครับ รสชาติอาหารร้านนี้ถือว่าอร่อยถูกปากพวกเรามากๆ หากใครผ่านมาที่อำเภอด่านซ้ายและชอบทานอาหารอีสาน ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งร้านที่พวกเราอยากให้มาลอง หลังจากกินมื้อเที่ยงกันเสร็จ พวกเราก็เดินทางกันต่อ สายซ้อนของเราอยากจะไปเที่ยววัดอีกสองแห่ง ซึ่งก็คือวัดป่าห้วยลาดและวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง ตามคำแนะนำของน้องสาวของสายซ้อน
นี่เดี๋ยวเราก็จะไปไฮตาก เราต้องไปวัดก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมา ไป ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องมาเลี้ยวตรงนี้ อ่าโอเค
หากสังเกตในคลิปถนนที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอภูเรือจะมีการขูดผิวถนนไว้ หากเจอถนนแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมขี่บนถนนแบบนี้มักจะมีอาการลื่น ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เวลาที่ขี่บนถนนแบบนี้ ขี่จากตัวอำเภอภูเรือไม่ไกลมากก็มาถึงที่วัดป่าห้วยลาด ซึ่งวัดป่าห้วยลาดเป็นอีกวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา มีภูเขาล้อมรอบ และบรรยากาศที่สงบ โดยหลังจากนี้ผมจะปล่อยคลิปรันยาวๆให้ทุกคนได้ดูวิวของภูเขาที่โอบล้อมรอบๆวัดแห่งนี้นะครับ
โอเค เดี๋ยวนะ เราต้องจอดรถตรงไหนเอ่ย ฮึบ
ห้ามลอตเตอรี่ถือคอกับมือ คน เพื่อนรถซื้อของ
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องจอดตรงนี้ใช่ไหมนะ เหรอ มันมีอีกเหรอ
เดินขึ้นออก
อ่า น่าจะต้องเดินขึ้นนะ อืม เดี๋ยวจอดตรงนี้ก็ได้ ฮึบ อุ้ย อ่าลงเลย
ออกจากวัดป่าห้วยลาดย้อนกลับมาทางอำเภอภูเรือไม่ไกลมากก็มาถึงอีกหนึ่งวัดสุดท้ายของวันนี้ก็คือวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง เดิมทีวัดนี้ชื่อว่าวัดพระกริ่งปวเรศเป็นอีกหนึ่งวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาไฮไลท์ของวัดแห่งนี้เลยคือโบสถ์และวิหารที่มีสถาปัตยกรรมแบบล้านช้าง ที่สร้างขึ้นจากไม้สัก โดยด้านในเป็นที่ประดิษฐานของพระกริ่งปวเรศซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้านในขององค์พระ นอกจากนี้ภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานของพระนอนที่แกะสลักจากหินหยกจากประเทศพม่า รวมไปถึงรูปปั้นพญานาคที่หัวบันไดหน้าโบสถ์ที่แกะสลักมาจากหินแม่น้ำโขงด้วยเช่นกัน หลังจากเที่ยวชมวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองกันเสร็จ พวกเราก็เดินทางไปที่พักของเราในคืนนี้ที่มีชื่อว่า Coffee de Haitak อยู่ที่บ้านไฮตากไม่ไกลจากตัวอำเภอภูเรือมากเท่าไหร่ บรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นวิวภูเขาที่ดูสดชื่นขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกไป
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
บ้านที่เราพักในคืนนี้มีชื่อว่าบ้านชมดาวของ Coffee the High ตากนะครับ ราคาอยู่ที่คืนละ สองพัน บาท หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่เพจของที่พักนะครับผม เนื่องจากราคาแต่ละหลังไม่เท่ากัน แล้วก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาแต่ละช่วงด้วยนะครับ
พาไปดูห้อง ของเราเป็นบ้านชมดาว ก็เรียบง่าย มินิมอล มีไดร์ให้ ผ้าขนหนู แล้วก็มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน ถ้วยเปล่า มีที่ดริปกาแฟ แล้วก็เปิดไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีให้หมด จริงๆไม่ต้องเอาอะไรมาเลยก็ได้ เป็นห้องเล็กๆมินิมอล แต่คือวิวมัน เอ้ย นี่ ตอนเช้าเราก็จะเห็นวิวนี้ ก็จะเป็นบ้านที่ติดกัน ชึบนี่ ข้างบนเป็นร้านกาแฟ
โอเคสำหรับ มื้อเย็นวันนี้ก็หนีไม่พ้นนะครับ หมูกระทะ กับบรรยากาศ
สวยมากอะ
ดูบรรยากาศซะก่อน
อืม
หมูกระทะอันนี้ก็สั่งร้านแถวนี้เอานะครับชุดใหญ่นะ
อยู่ข้างล่าง
ห้าร้อยห้าสิบ
อืม
ร้าน
ข้างล่างตรงนั้น
แล้วเราก็ซื้อ เนื้อหมูมาเพิ่มเองจากภูเรือนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว ขอนั่งกินหมูกระทะกันก่อนละกัน
ปิดท้ายคลิปพวกเราก็ขอลาไปด้วย Time Lapse ของการกินหมูกระทะ แล้วก็ดูวิวพระอาทิตย์ตกกับวิวภูเขาของที่นี่ไปเลยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมคลิปนี้มาจนจบนะครับ หากทุกคนชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วย หรือร่วมคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนสถานที่ท่องเที่ยวกันได้นะครับ หากในคลิปมีจุดไหนที่ผมพูดข้อมูลต่างๆผิดไป ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ